DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า พอดแคสต์ที่จะช่วยเพิ่มมูลค่าสินค้าของคุณในตลาดโลก จัดโดยสำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้า กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์
สวัสดีค่ะ ดิฉันประอนุชประนุชผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้ากรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเพลินพินิตรมรนักวิชาการออกแบบผลิตภัณฑ์ชำนาญการจากกลุ่มงานแผนและส่งเสริมภาพลักษณ์ค่ะ
ค่ะนี่คือ DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้าพอดแคสต์จากสำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้ากรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ค่ะ
ค่ะแล้วสำหรับวันนี้นะคะ EP นี้เราสองคนจะมาชวนคุยในเรื่องของการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าค่ะหรือที่เขาเรียกกันว่าวิธีการที่เราจะสามารถ
ค่ะ ค่ะ
up level ให้กับสินค้าของคุณนะคะให้คุณผู้ฟังเนี่ยพร้อมลุยสู่ตลาดโลกค่ะ
ค่ะโลกการค้ายุคหลังโควิดนะคะเขาว่ากันว่าจะเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะแต่ถึงยังไงนะคะถ้าคุณคิดจะค้าขายกับชาวโลกเนี่ยท่ามกลางคู่แข่งจำนวนมหาศาลเนี่ยนะคะสินค้าของคุณก็ต้องมีอะไรสักอย่างที่โดดเด่นนะคะแล้วก็โดนใจผู้บริโภคค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะอย่างที่คุณประอนุชพูดนะคะสิ่งหนึ่งค่ะที่จะช่วยทำให้สินค้าของคุณโดดเด่นเหนือกว่าคู่แข่งเนี่ยก็คือนวัตกรรมนะคะหรือว่า innovation นั่นเองค่ะนวัตกรรมเนี่ยจริงๆก็เป็นเรื่องที่เรียกว่า
ค่ะ
ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะคะสำคัญคือต้องมี
ค่ะ
wow factor ค่ะ
จริงค่ะยิ่งถ้าเป็นนวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อมนะคะที่มีความเป็น
ค่ะ ค่ะ
Green Product เนี่ยก็จะยิ่งถูกจริตกับผู้บริโภคยุคใหม่ค่ะก็ต้องนี่เลยนะคะขวดเบียร์ที่ทำจากกระดาษค่ะคุณเพลินพิศ
ใช่ โอ้โหวันนี้คุณประอนุชจะมาชวนดิฉันดื่มหรือเปล่าคะ
<laughs> นี่ก็คือ เป็นนวัตกรรมที่
น่าสนใจใช่ไหมคะจากเรื่องของธุรกิจถึงแม้ว่าเขาจะเป็นขวดเบียร์ใช่ไหมคะวันนี้นี่เราเอาเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังถึงวิธีคิดของแบรนด์ระดับโลกนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าในยุคนี้เนี่ยเขาทำการตลาดกันยังไงนะคะ
ค่ะ
ข้อมูลนี้นะคะเราได้มาจากสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศณกรุงโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กนะคะแน่นอนนะคะประเทศนี้เนี่ยเขาคือแหล่งของกลุ่มธุรกิจคาลสเบิร์กนะคะตอนนี้นะคะเขาได้ประกาศเปิดตัวบรรจุภัณฑ์ใหม่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขวดกระดาษ ขวดแรกของโลกเลยด้วยนะคะเขาบอกว่าอย่างนั้นนะคะสำหรับเครื่องดื่มประเภทเบียร์นะคะ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยนะคะได้ถูกเปิดตัวในงานประชุมสุดยอดนายกเทศมนตรีทั่วโลกหรือว่า C40 World Mayor Summit นะคะ
อืม ค่ะ
จัดขึ้นที่กรุงโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กค่ะเมื่อช่วงเดือนตุลาคมในปีที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะก็เป็นขวดที่ทำจากเส้นใยไม้ที่มีแหล่งกำเนิดอย่างยั่งยืนนะคะคือเขาบอกว่าเป็น sustainably sourced wood fiber ค่ะ
โอ้โหฟังดูชื่อดู
อืม
เป็นจุดน่าจดจำนะคะ
ยากเหมือนกันนะเออ
ฟังดูซับซ้อนเข้าใจยากนะคะน่าจะทำให้เกิดเป็นเขาเรียกว่าจุดแตกต่าง
ค่ะ ค่ะจริงค่ะ
ทางการค้าได้นะคะ
ค่ะก็เป็นไปได้นะคะเขาบอกว่าวัสดุที่ใช้ผลิตจากขวดกระดาษเนี้ยนะคะ
ค่ะ
ประกอบด้วยวัสดุชีวภาพแล้วก็สามารถรีไซเคิลได้
อืม
100%ค่ะและบริษัท Carlsberg นะคะยังประกาศอีกว่าจะร่วมมือกับบริษัทชั้นนำอื่นๆในระดับโลกนะคะเพื่อพัฒนาบรรจุภัณฑ์ที่ยั่งยืนจากเทคโนโลยีขวดกระดาษนี้ด้วยค่ะ
โอ้โหฟังดูน่าสนใจมากเลยนะคะก็คือเรียกว่าโครงการนี้เนี่ยเป็นเหมือนเป็นโครงการต้นแบบของเขาเลยนะคะที่อยากจะผลักดันให้เกิดการพัฒนานวัตกรรมบรรจุภัณฑ์อย่างยั่งยืนนะคะของกลุ่มบริษัท
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Carlsberg เนี่ยนะคะแล้วก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของโครงการด้านความยั่งยืน
ค่ะ
Together Toward Zero ด้วยนะคะ
ค่ะ
นโยบายของบริษัทตอนนี้เองเนี่ยก็มีการตั้งเป้านะคะว่าเขาอยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยลดการปล่อยคาร์บอนในโรงเบียร์ด้วยอุตสาหกรรมเบียร์เนี่ยนะคะแล้วก็จะช่วยทำให้เกิดการลดการปล่อยคาร์บอนอย่างสิ้นเชิงภายในปี
อืม ค่ะ
2573 อีกด้วยค่ะ
จริงๆแล้วก็อีกแค่10ปีเองนะคะน่าสนใจมากเราคงได้ทันเห็นกันเนาะ
ได้เห็นใช่ค่ะ
ทีนี้เรากลับมาที่ขวดเบียร์กระดาษกันนะคะเพราะมีข้อมูลเพิ่มเติมที่ Carlsberg แจ้งไว้อีกว่าขวดไฟเบอร์นี้นะคะจะมีอยู่2แบบค่ะ
อืม
เขาทำนะคะจากเส้นใยไม้ที่มาจากแหล่งที่ยั่งยืนและนำกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างเต็มรูปแบบนะคะสิ่งนี้คือสิ่งที่มันเหมือนกันนะคะแต่สิ่งที่ต่างกันก็คือว่าสิ่งที่เคลือบภายในขวดเนี่ยเพื่อให้สามารถบรรจุเบียร์ได้เนี่ยเขามีแบบที่1นะคะเขาใช้แผ่นฟิล์มโพลิเมอร์
อืม
PET รีไซเคิลนะคะเป็นฟิล์มเคลือบนะคะแต่แบบที่2เนี่ยเขาจะเคลือบด้วยฟิล์ม
อืมค่ะ
PEF โพลิเมอร์ชีวภาพแท้
อืม
100% ค่ะ
ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยขวดกระดาษทั้งสองแบบนี้เนี่ยนะคะถูกพัฒนาขึ้นเพื่อที่จะนำมาทดสอบเทคโนโลยีฟิล์มเคลือบภายในนั่นเองนะคะซึ่งตอนนี้ทาง
ค่ะ ค่ะ ใช่
Carlsberg นะคะเขาก็กำลังหาวิธีผลิตขวดที่จะทำให้ผลิตขึ้นจากวัสดุชีวภาพแท้ทั้งหมด 100% นะคะโดยไม่มีโพลิเมอร์มาเป็นส่วนประกอบเลยนะคะเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
mission ของเขาเนี่ยคืออยากที่จะผลักดันให้ไปถึงขั้นที่ผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยสามารถพูดได้เลยว่ามาจากธรรมชาติล้วนๆค่ะ
ค่ะนี่แหละค่ะวิธีคิดนะคะวิธีทำการตลาดของกลุ่มประเทศนอร์ดิกส์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งสนองผู้บริโภคยุคใหม่ที่สนใจความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมของสินค้านะคะ
ค่ะ
และเดนมาร์กเองก็เป็นอีกประเทศหนึ่งนะคะที่เป็นผู้นำด้านนวัตกรรมบรรจุภัณฑ์อาหารด้วยนะคะ
อืม
บริษัทในเดนมาร์กหลายแห่งก็ดำเนินนโยบายตาม UN Sustainable Development Goal นะคะหรือว่าเราเรียกว่า SDG เนี่ยเรียกว่าเป็นเทรนด์ของธุรกิจยุคใหม่นะคะที่สนองความต้องการของผู้บริโภคยุคใหม่อย่างแท้จริงค่ะ
อืม ก็สำหรับคุณผู้ฟังนะคะที่สนใจอยากจะค้าขายกับประเทศในกลุ่มนี้เนี่ยนะคะก็ต้องลองศึกษาดูนะคะว่าแนวคิดในการทำธุรกิจของเขาเป็นยังไงแล้วเราลองเอามาปรับใช้กับการทำธุรกิจของเราวันนี้ยังทำไม่ได้ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยมีการศึกษาตั้งเป้าไว้ก็จะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะค่ะ
สำเร็จได้
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆนะคะในไทยเราก็ใช้ขวดแก้วแล้วนะคะก็จริงๆก็นับว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเหมือนกันใช่ไหมคะเพราะว่ารีไซเคิลเหมือนกันคุณพันพิษ
ใช่ค่ะก็ การเลือกใช้ขวดแก้วเนี่ยก็ฟังดูแล้วในความรู้สึกเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าดูดีกว่าเราใช้พลาสติกเพราะว่า
ค่ะ ก็ดีกว่าพลาสติกเนาะอืม
การพัฒนาบรรจุภัณฑ์กระดาษเนี่ย
ค่ะ
ก็ถ้ายิ่งทำเป็นกระดาษได้ยิ่งดีเลยเพราะว่าแน่นอนนะคะ ฟังก์ชันการใช้งานก็จะสะดวกขึ้นมีน้ำหนักเบานะคะลดต้นทุนการขนส่งผู้บริโภคก็พกพาง่ายอันนี้ก็เป็น challenge ลองเนาะ
ค่ะ จริงๆหน่วยงานนวัตกรรมมีหลายหน่วยนะคะ
ค่ะ
ที
สามารถใช่
เขาให้ข้อมูลเชิงลึกลักษณะนี้ได้ของ
่
กระทรวงอวนะคะอุดมศึกษาและวิทยาศาสตร์นะคะ
อวใช่ค่ะ ก็ลองไปศึกษาหาข้อมูลกันดูนะคะค่ะ
ค่ะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งนวัตกรรมจากอีกมุมโลกนะคะที่เรานำมาฝากไว้ให้คิดค่ะสำหรับผู้ประกอบการไทยในการทำตลาดต่างประเทศนะคะถ้าอยากจะค้าขายกับประเทศไหนเนี่ยเราก็ควรจะต้องเรียนรู้ไลฟ์สไตล์รสนิยมของผู้คนในท้องถิ่นนะคะว่าเขา
อืม ค่ะ
ชอบแบบไหนเราก็จัดให้แบบนั้นนะคะที่สำคัญถ้าใส่นวัตกรรมเข้าไปให้เขาเห็นแล้วว้าวเนี่ย
อืม อืม
ก็ครองตลาดได้ไม่ยากเลยค่ะ
ค่ะยังไงนะคะก็ฝากติดตาม EP ใหม่ๆจาก DITP Podcast นะคะได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยค่ะ
ค่ะอย่าลืมกดติดตามหรือว่ากด subscribe กันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดพอดแคสต์ของเราค่ะ
ข่าวสารดีๆมีให้คุณทุกวันนะคะ
ค่ะ
ก็วันนี้ DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้าวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า ติดตามข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมดีๆ เพิ่มเติมได้ที่ www.ditp-design.com หรือสายด่วน 1169